ในความเป็นจริง ของการเดินทาง ไม่ว่าอย่างไรต้องมีสักวันที่สิ้นสุด ในการเดินทาง ของคนสองคน ที่ช้าที่เร็วสุดท้ายก็ต้องแยกจาก วันนี้ทั้งเธอและฉันต่างสุด หนทาง แต่ฉันเข้าใจและคิดว่าเธอ ก็คงจะเข้าใจ อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา
อืม ไม่ต้องถามว่าฉันเป็นอย่างไรขาดเธอแล้วและฉันจะอยู่ได้ไหมเก็บคำถามเหล่านั้นของเธอเอาไว้เธอ เธอพาฉันเพื่ออะไรกันเธอทำร้ายฉัน ยิ่งโหดร้ายปล่อยให้ฉันทรมานกับความรักที่หลอกลวงตลอดมา ภายในใจฉันยังคงลืมเธอไม่ได้แต่ก็รู้จะกลับไปจะปวดร้าวสักเท่าไรได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสักวันฉันจะพบคนที่ดีปล่อยให้น้ำตาลบทุกความทรงจำลบทุกคำที่เธอได้ฝากไว้แม้จะนานสักเท่าไรจะลบลืมเธอให้ได้สักวัน yeah ปล่อยให้ชีวิตนั้นดำเนินต่อไปแม้ว่ามันจะทรมานเท่าไรฉันจะแข็งแกร่งลุกขึ้นยืนด้วยตัวฉันเอง โดยไม่มี โดยไม่ มี โดยไม่มี เธอ
สวัสดีค่ะ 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 ขอต้อนรับ เอ เอฟ สิบสอง นะคะ เข้าสู่รายการ Entertainment Now ด้วยนะคะ ตอนนี้ให้แต่ละคนแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพร วี หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ โฟกัส วี สอง ครับ
สวัสดีครับ โจ๊กเกอร์ วี สาม ครับ
สวัสดีค่ะ เบนซ์ วี สี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พลอยใส วี ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์ วี หก ค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อ ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ ต่อค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาริว วี เจ็ด ครับ
สวัสดีค่ะ จูน วี แปด ค่ะ
สวัสดีครับ เบนซ์ วี เก้า ครับ
สวัสดีครับ โบ๊ท วี สิบ ครับ
สวัสดีค่ะ เจ้าโอ วี สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีครับ แม็ก วี สิบสอง ครับ
นี่ นี่ก็เป็นชมหน้าของทั้ง สิบสอง คนสุดท้ายนะคะ ถามเลยละกันว่าจากทั่วประเทศนี่คัดมาทั้งหมดประมาณกี่คนคะ
เอ่อรอบสุดท้ายรอบ Final Audition ใช่ไหม
ค่ะ
สามสิบสามคน
สามสิบสาม คน แล้วก็คัดมาเป็น สิบสอง คนสุดท้าย มีใครมาประกวดเวทีนี้เป็นเวทีแรกมั้งคะ ไหนดูสิหนึ่งอันนี้หนึ่ง
เป็นครั้งแรก
เป็น
ครั้งแรกของ
อ๋อ ครั้งแรกของ เอ เอฟ อ่ามีกี่คนคะ หนึ่งสองสามสี่สี่คน นอกนั้นนี่คือเคยมาประกวดกันหมดแล้วเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โห บางคนนี่มีใครเคยเกินสามครั้งบ้างอะ มีใครเคยมา เอ เอฟ สามครั้งบ้าง ฮะคนเดียวเลยเหรอคะ
คนเดียวเลยครับ
ครั้งที่สาม
ครั้งที่สามโอเค ถามคนที่มาครั้งแรกเลยละกันว่า อะไรคือเสน่ห์ของเราที่แบบว่าทำให้กรรมการเนี่ย เฮ้ย ต้องเลือกฉันเป็น สิบสอง คนสุดท้าย ถามคนที่เคยมาเวทีนี้ครั้งแรกแล้วกัน
คิดว่าน่าจะเป็นความมั่นใจค่ะ ความมั่นใจในตัวเอง เวลาอยู่ข้างนอกอาจจะมีเขินบ้างแต่พอถึงเวลาที่ต้องแสดงเบนก็จะมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ
อ่า ความมั่นใจของตัวเองอ่ะคนอื่นนะคะ ใครมาครั้งแรกบ้าง
ครับ ผมครั้งแรกครับ
อะไรคิดว่าเป็นเสน่ห์ของเราคะ
เอ่อ <laughs> เพื่อนบอกว่าหน้าตาครับ
โอ้ยลดจัง หน้าตาดีว่างั้นเถอะ
ไม่ครับก็เสียงแหละครับผม
อ๋อเสียงด้วยหน้าตาด้วยบุคลิกด้วยอะไรอย่างนี้
นั่นแหละรวมๆกันรวมๆแล้วรวมๆแล้ว
รวมๆแล้วดูดีว่า
ต้องเขินก็ได้นะอยู่ข้างๆพี่เขา
อีกท่านหนึ่งค่ะ
เขิน
ครับผม
ไหนคะอ่า
ก็ความเป็นตัวเองครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะเสน่ห์เฉพาะตัวอ่าทุกคนที่เลือกมาเนี่ยมีลักษณะอ่ามี character เฉพาะตัวอยู่แล้วใช่ครับผม
คือ สิบสอง คนแตกต่างกันหมดเลยว่า
ใช่ครับ
อ๋อให้ตัวแทนบอกคนหนึ่งดีกว่าว่าทำไมแบบว่าเราถึงเลือกเวทีนี้ทำไมต้องมา เอ เอฟ เออ
คืออ่ะส่วนตัวเลยแล้วกันนะคะ คือมันอาจจะเป็นรายการเดียวในประเทศไทยด้วยมั้งที่เราได้เห็นชีวิตของเราทั้งทั้ง สิบสอง คนแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ คือทำอะไรนี่คือรู้หมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับเป็นการร้องเพลงด้วย ซึ่งแบบเป็นการผสมผสานที่ดีมากๆ เป็นการประกวดร้องเพลง บวกกับเป็นเรียลิตี้โชว์ใช่ ก็ได้ดูทั้งสองอย่าง
แล้วเราก็ดูกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะเพราะว่าสิบสอง
ใช่ค่ะ
ปีผ่านมาแล้ว <laughs> อ่ะเริ่ม on air เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ เข้าบ้านกันเมื่อไหร่เอ่ย
ค่ะก็
ยี่สิบแปด
ค่ะ ยี่สิบแปด
เปิดบ้านวันแรกวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็เริ่ม on air ก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็จะมีคอนเสิร์ตของพวกเราสัปดาห์แรก week แรกเลยวันที่ สี่ กรกฎาคมค่ะ วันเสาร์ที่ สี่นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเวลาด้วยค่ะ เป็นบ่ายสามโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ ก็ดูพวกเราได้เร็วขึ้น
อืมสี่กรกฎานะคะ เป็นคอนเสิร์ตแรกนั่นเอง สุดท้ายให้ตัวแทนฝากหน่อยช่องทางการติดต่อ อยากจะตามใคร อยากจะจิ้นใคร อะไรแบบนี้ได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะก็เว็บไซต์หลักๆ เลยเนาะก็จะมี true af dot true life dot com ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ เลยก็เป็นพวก Facebook Twitter Instagram นะคะ ก็ search ได้เลยคำว่า เอ เอฟ Update ค่ะ
อืม โอเค ไปติดตามกันได้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณ สิบสอง คนสุดท้ายจาก เอ เอฟ Season สิบสอง ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะ จะร่วมโหวตให้ทุกคนเลยคนละโหวตพอนะ <laughs> โอเค ติดตามกันได้นะคะ อย่างที่บอกไว้นะคะ ส่วนตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ รายการ Entertainment Now นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดๆ แบบนี้กับแปดโมงถึงเก้าโมงเช้าวันนี้เราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ